สวัสดีครับแชมป์นะครับจาก weapon Music Studio ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้เลยครับ ชื่อ DD 305นะครับ เป็น drum pad สำหรับใช้ในงานสตูดิโอนะครับ ก็ผมจะต่อเข้ากับกลองในคอมนะครับ เป็นกลองโปรแกรมอะไรพวกนี้ หรือใครจะเอาไปเล่นร้านนะครับ sound มันอาจจะไม่ค่อยดีเราก็ต่อเข้ากลองโปรแกรมได้นะครับ แต่วิธีต่อเนี่ย คือตอนที่ผมไปซื้อเขาไม่ได้บอกอะไรผมเลยฮะ แบบว่าเขาก็ทำไม่ค่อยเป็นขนาดเป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะยังไงก็ฝากไปถึงเขาด้วยนะครับว่าจะขายของก็ช่วยให้มันกระจ่างกว่านี้หน่อยนะครับ ไม่ได้ว่านะ แต่จริงๆ ผมมานั่งทำเอง แล้วเดี๋ยวผมจะรับมาขายเองซะเลยนี่ โอเค มันจะมีแป้นมาให้2อัน ถ้าใครจะเอาไปเล่นกลางคืนอะไรพวกเนี้ย แนะนำว่าให้ซื้อแป้นตัวนี้ใหม่นะครับ มันจะมีขาแยกอยู่ ก็เสียบเข้าไป อันนี้เป็น hi-hat อันนี้เป็นรูหูฟังนะ น่าจะเป็นหูฟัง โอเค แล้วก็เสียบปลั๊กครับ โอเค เรียบร้อย เสียบปลั๊กละ เราก็เปิดเครื่อง เปิดตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้เป็นความดังเนาะ เดี๋ยวลองเล่นดู ก็ hat มันปิดเปิดได้นะครับ แต่จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เราย้ายไม่ได้ด้วยเบ้ามัน เพราะว่าตัว hat มันจะปิดเปิดได้ แล้วก็เบ้ามันแมปมันอยู่ตรงเนี้ยโอเค อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะเสียงมันห่วยฮะ กลองตัวเนี้ย เราจะเอาไปเล่นร้าน หรือไปเล่นอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้หรอก อาจจะไม่ดีฮะ ให้เราทำการปิด volume มันนะฮะ ปิดไปเลย ตีไม่ดัง เราใช้เป็น MIDI ครับ เป็นคีย์บอร์ดใบ แล้วเราก็ใช้สายปรินเตอร์นะครับ มันจะไม่มีแถมมาให้ใน product ของมันจะไม่มีแถมนะ ต้องไปซื้อแยกประมาณ 150 หรือไม่ก็ใช้สายปรินเตอร์ที่มีอยู่ที่บ้านก็ได้ โอเค เสียบเข้า USB เลยครับ วิธีใช้เนี่ยทางหลายๆคนเขาจะไม่ค่อยรู้เนาะเรื่องตรงนี้ ขนาดตัวแทนจำหน่ายเขายังไม่รู้เลย ผมต้องมานั่งทำเอาเอง โอเค เสียบเข้าไปนะครับ ผมก็จะเซตตอนที่ใช้ onboard อยู่นะ ทำเพลงอยู่ที่บ้านครับ อุปกรณ์ก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก โอเค ผมจะใช้เป็น Cubase นะครับ คือถ้าหลายๆคนใช้โปรแกรมอื่นนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าโปรแกรมอื่นมันทำยังไง แนะนำให้อัดกลองใน Cubase ถ้าจะใช้นะครับ แล้วก็ค่อย Export อะไรออกไปใช้ใน Pro Tools Logic ก็แล้วแต่คุณเนาะ โอเค เสร็จแล้วครับ เปิด Cubase ขึ้นมา ผมใช้ 2 จอ อีกจอหนึ่งเอาไว้ mix ครับ ก็อยู่บ้านไม่ได้ใช้อะไรมาก นอกจากไปที่ทำงานถึงจะมีอุปกรณ์ แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเสียบก่อนนะครับ ถึงจะเปิดโปรแกรมได้ เดี๋ยวลองดู ไปที่นี่ครับ VST Instrument นะครับ เลือกกลองโปรแกรมขึ้นมานะครับ ผมก็มีนี่เลย EZ Drummer ผมก็มี แต่ผมขอใช้เป็นตัวนี้นะครับ ขอโทษเรื่องภาพด้วยครับ ใช้ iPhone อัดนะครับ มันง่ายๆอ่ะ ขี้เกียจทำอะไรให้มันยุ่งยาก เดี๋ยวรอสักครู่ครับ โอเค ผมขอใช้เป็น Steven Slate เนาะ Steven Slate ไหนออกเสียงผิดเดี๋ยวมีคนว่า ก็ย้ายไปจอนู้นนะครับ ก็เลือกกลองที่ตัวเองชอบได้เลยนะฮะ เลือกได้เลย ใครมีเป็น EZ Drummer หรือว่า Additive Drum อะไรก็แล้วแต่คุณนะ แต่เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องแมป ขอโทษทีครับ เมื่อกี้เมมมันเต็มนะครับ มันก็เลยตัดไปเฉยๆ กล้องมันตัดไปเอง เดี๋ยวเราไม่แน่ใจว่าคำสั่งมันไม่เข้านะครับ เห็นว่าผมตีแล้ว มันไม่เข้า ต้องไปเซตตรงนี้ครับ device นะครับ เริ่มร้อนแล้ว ไม่ได้เปิดพัดลม เปิดไม่ได้นะครับ เสียงลมมันเข้า หายใจไม่ออก เดี๋ยวไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงไหน ตรงนี้นะครับ device setup แล้วก็อะไรเนี่ย นี่แหละครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตอนแรกผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไร มันเป็นแบบนี้หรือเปล่า เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ขี้เกียจอ่านให้ฟังด้วยสิ ก็กด apply ไปนะครับ ก็ยังไม่มา ทีนี้ก็ยังไม่มาแล้วก็ออกครับ เข้าใหม่ เดี๋ยวเข้าใหม่ เริ่มเมื่อยมือแล้วเนี่ย โอเค โอเค ผมก็เปิด Cubase ขึ้นมาใหม่นะครับ ว่าจะไม่ถ่ายให้ดูเห็นจนได้เลยเห็นไหม ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันเข้าหรือยัง โอเค ตอนนี้มันเข้านะครับ ถ้า MIDI มันเข้าดูง่ายๆ จะเห็นตรงสีส้มนะครับ เดี๋ยวโฟกัสนิดนึง แล้วเราก็ใช้ได้เลยครับ เปิดกลองขึ้นมา ย้ายไปจอนู้นนะครับ มันเกะกะ โอเค ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ ถ้าเราต่ออะไรถูกต้องหมด เดี๋ยวลองมาเทสดูว่ามันเข้าไหมนะครับ เดี๋ยวหาว่าเราโกหกนะ มันเหยียบได้จริงๆนะ เข้านะครับ โอเค ใช้ได้ ทีนี้จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งแมปมันไม่ตรง เดี๋ยวลองมาดู ปิดเสียงด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ปิดมันจะเละ ปิดเสียงด้วย โอเค มันก็ตรง เป็นทอม ตัวนี้เป็นแฮตอาจจะตีไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ย้ายไม่ได้นะครับ เราอาจจะย้าย snare ไว้นี่ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ตั้ง โอเคครับ ตอนนี้เราต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะการตีเนี่ยมันไม่ค่อยถนัด คือเราจะต้องไปส่งแชร์นี้ใช่ไหมครับ แต่เราอยากต้อง เวลาเราตีต้องส่งแชร์นี้เป็นธรรมชาติ มันจะผิดธรรมชาติ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะอาจจะต้องเปลี่ยน ride นะครับ มาไว้ตรงนี้ เพราะว่าเราตีแค่ทอม2ตัวก็พอ อะไรเงี้ย ride แล้วก็ใช้เป็นตัวนี้แทน ตัวนี้ต้องเป็นแชร์ เดี๋ยวเราลองเช็คก่อนก็ได้ครับ นี่เห็นแล้ว น่าจะเป็น D2 ครับ เป็นตัวนี้ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นแฉเราก็ต้องหาแฉก่อนนะ เป็นตัวนี้ฮะ ผมจะใช้แฉนี้นะครับ โอเค พอเลือกแฉได้แล้วเราจะมาตั้ง map กันนะครับ เดี๋ยว ผมเลือกเป็น GM map ครับตอนแรกมันมี map เดียว แต่ว่าผมเปิด Steven Slate ไว้2อันเมื่อกี้ ก็จริงๆ เลือกเป็น GM map นะครับ แล้วก็เป็น Drum map setting D2 D sharp 2 นะครับ ที่เช็คดูเมื่อกี้ ตรงนี้อ่ะเป็น ride นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็น A1 N เอ้ย A2 นะครับ จำผิดซะละมันก็จะเป็นแฉแล้วนะครับ งูได้ยินปะ เป็นแฉ โอเคครับ ต่อไปเป็นอะไรนะ เป็นทอม ผมเช็คก่อน น่าจะเป็นอะไรอะ A1 นะครับ A1 A1 เป็นทอม ไม่ต้องไปสนใจชื่อมันนะครับ GM map มันจะไม่ตรงอยู่แล้วล่ะ เมื่อกี้ ride เป็น D sharp 2 ใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนเป็น D sharp 2 โอเค มันก็จะเป็น ride นะครับ แป้นนี้ จะได้เป็น โอเคครับ ก็จะเป็นแบบที่เราต้องการนะครับ สำหรับใครที่จะเอาไปเล่นกลางคืนนะครับ ก็คลิกมันไม่ค่อยดีให้เปลี่ยน เดี๋ยวผมจะแนะนำร้านซื้อนะครับ มีคนทำขายนะครับ คนไทยนี่แหละ เขาใช้พวก น่าจะเป็นเขาเรียก buzzer หรืออะไรไม่รู้อ่ะ มันจะเป็นตัวรับแรงกระแทก มันมาจากไฟเลี้ยวรถยนต์อ่ะ จริงๆแล้วมันถอดอันนี้ออกก็ได้นะครับ ข้างในมันจะเป็นวงจรอะไรสักอย่าง แล้วก็เอาสายเนี้ยไปเชื่อมกับ มันเหมือนไฟเลี้ยวรถยนต์ผมไม่แน่ใจคืออะไร ซื้อที่บ้านหม้อมีขาย แล้วก็ใครมี bass drum ก็ไปแปะได้เลยนะครับ แต่ถ้าขี้เกียจทำซื้อก็ได้ เดี๋ยวผมแนะนำร้านนะครับ เขาทำโอเคเลยล่ะ ใช้กับกระเดื่องนะครับ มันจะเป็นลูกยางอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คล้ายๆแบบนี้แหละ แต่งานสตูดิโอผมจะไม่ใช้คลิกของมันนะครับ ผมจะเปิด Steven Slate ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ใช้ GM Map เหมือนกัน ทีนี้ผมจะเซตแป้นตัวไหนก็ได้ครับ ให้เป็นคลิกนะครับ ในนี้ผมเซตเป็นทอมตัวนี้นะครับ ทอมตัวนี้ให้เป็น C1 ทอมที่ O note นี่แหละครับ แป้นไหนก็ได้ เดี๋ยวลองดู ก็ประมาณนึงฮะ ก็โอเค ผมตีไม่ค่อย ประมาณนี้ ทำเลือก